มาไปให้วัวก่อนเห็นไหม
อ๋อ
นี่ก่อนเดี๋ยว เก็บถือ เก็บถือแล้วโอ้โหนะ
ก็วัว
น้ำให้วัวก่อนนะครับล้างทำความสะอาดท่อก่อน อันนี้ก็โอ่งแตกแล้วมาใส่น้ำให้วัว มีประโยชน์
ไม่พอ ไม่ออกปากแล้วก็มาให้วัวกิน ไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่วาง
แล้วก็ เดี๋ยวให้ไปอดเปิดน้ำให้ก่อน
ทำไม ไม่วางอย่างนี้
นี่ก็เปลี่ยนน้ำให้วัวก่อน ล้างให้สะอาดสะอาดหน่อย
ทำไมเขาไม่เอา
โอ่งที่แตกนะครับผม ดีกว่าเราไปทิ้งใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า
แม่แดงกับแม่ขาวไว้ข้างในคอก เดี๋ยวมันก็คนเก็บหรอก
เอา ล้างสะอาดสะอาดหน่อย มาแล้ว เปิดน้ำใส่ให้เต็ม ใส่น้ำไว้นี่แหละเอายามให้วัวแล้วเก็บมา
อะไร
มานี่มา
ไม่ทำอะไรพระ
ใส่น้ำนี่เลยล้างนานแล้วนี่เปิดน้ำออกไปก่อนเดี๋ยว
อะไรนะพระ
ขึ้นมาเลย ยืนตรงนั้นแหละ
อ๋อ ให้เก็บหน่อย อ่ะเจ้าวัว
เอาโกโก้
เอาโกโก้
ไม่ขาว
แม่ขาว
<laughs>
อ่ะ ล
นี่ยังไมู่ได้เอาฟางยังไม่ได้เอาฟางให้กินเลยเดี๋ยวเอามาให้กิน
กๆ อ้าว
ดีดี
ช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลต
เอานู้นด้วย
ใช่ตัวช็อกโกแลตด้วย
เอา นู้นด้วย กินหน่อไม้เลยเอา
เขาจะเอาทั้งหมด
จะไปให้ทาง ไปเดี๋ยวไปให้แม่สีไข่ด้วย
เฮ้ย แม่สีไข่ด้วย เพราะไหนแม่สี
แม่โกโก้แบ่งแม่สีไข่หน่อย ไปฝั่งนู้น
แล้วก็ บางแม่สีไข่หน่อย
นี่ แม่สีไข่เอามายืนตรงนี้ ไว้ ป้อนเลยป้อน กินดีมากเลยเอาคนละนิด
ละนิด
ใช่
ดึงดึงดึง
ชอบกินหน่อไม้ เดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนน้ำให้น้องก่อนเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนน้ำให้ก่อน
เป็นน้ำให้นางวัวปะ
ได้ อันนี้ก็เทตรงนี้แหละเดี๋ยวน้ำไหล เดี๋ยวน้ำใหม่ไปเลย
ไม่ให้
เปื้อนหน่อยๆ ล้างถังให้สะอาดก่อน ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเพาะปลูกนะครับวัวก็มาขังไว้ในคอกนี่แหละเกี่ยวหญ้าให้กินให้กินฟางบ้าง แล้วแต่เรามีนะครับผม ปู่ก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ เอาเติมน้ำให้
จะนอนแค่ จะนอน แค่สี โอ้ย จะนอน ใจดี สิ่งดี รักข้าษา มันมีใจกล้า การใจดี สิ่งดังอะไรคัง
ฝาปิดอยู่ไหนแล้วฝาปิดฝาปิดมา
ฟ้าเป็นไง
เดี๋ยวเราฝาปิดมา
ไหนตรงไหนคะ
เอามา เอาเติมน้ำไป ถือไว้ ปิดน้ำก่อน
ก็มันไม่มีจากแยกจาก
โอเค มาตรงนี้เชฟถือนี่แหละ ก็จะล้างให้สะอาดหน่อย น้ำวัว เอาน้ำมาเติม เอาอะไรมาใส่เลยหอบเอา เขาตัดหญ้าที่สนามโรงเรียนนะครับอาปู่ก็เลยไปเอามาให้ เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับเนี่ย วัวบ้านๆก็เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงง่าย เอากินไป มีใบไม้มีอะไรปนด้วยเขาเลือกกินเองแหละ วัวบ้านๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ขังไว้ในคอก พอเวลาเขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็เอาไปปล่อยทุ่งนานะครับ เอา กินให้อิ่ม ตรงนี้ก็จะ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเอามาไว้ที่บ้าน ตอนช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเอาไปปล่อยในทุ่งนะครับ ก็จะ อ้วนดี ได้กินเต็มที่ครับ เมื่อก่อนมี2ตัวเองขยายลูกมาเรื่อยๆ เพิ่มให้ไว
พัฒนาไอ้ของก็ไม่มี
คลอดลูกแป๊บเดียวนะครับผม บางปีก็คลอดปีละตัวเลย บางปีช้าหน่อยก็2 ปีตัวหนึ่งก็มีนะครับ แล้วแต่ แต่ส่วนมากเขาก็จะมีลูกให้ตลอดแหละ พอเขาคลอดปุ๊บ ผ่านไปสักหน่อยเดี๋ยวก็ ตั้งท้องนะครับ มีลูกตัวใหม่ มีให้อีก
ทางไปโกโก้มันค่อยดู
วัวบ้านๆเนี่ยเลี้ยงง่าย
เนาะ
กินง่ายนะครับผม
พันธุ์ไทยแท้นะ
ไม่เลือกหญ้าด้วย มาเอาไว้ในคอกนี้ก็แค่มีน้ำให้กินนะครับผม ไม่ขาดน้ำก็
โคมันก็วันนา
อยู่ได้แล้ว ถ้าไม่มีหญ้าให้กินก็ฟางที่เราเก็บไว้นะครับ ที่อัดก้อนไว้ช่วง ที่เกี่ยวข้าวเสร็จก็เอามาให้กิน สลับกัน ไม่มีหญ้าก็ให้กินฟาง ถ้ามีฟางก็ ลดหญ้าหน่อย
ฟางก็มาจากในตีนตีนเขาจะนะก็ดีมันแน่
ใส่น้ำนะ นี่ก็เติมน้ำสะอาดให้ พอกินหญ้าอิ่มแล้วเขาจะได้มากินน้ำ
เพื่อนๆนายะ คอนโกโก้ง่ายดี
ฝนกำลังจะตกครับผม บรรยากาศฝนตกครับ แล้งมาหลายวันแล้ว ฝนตกค่อยชั่วหน่อยนะครับผม อากาศจะได้เย็นสบายหน่อย ชาวนาจะได้มีน้ำทำนาครับ